มาดิ โอ้ย โคตรเวอร์ท่านผู้ชมดู อย่างเอาเลยนะคะ อืม จัดไปดี รออะไรอะ ก็มาดิครับ อือหือ คอมโบเน้น อือหือ เกินไป สามพันสี่สิบ จบฟรีเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม สิบสองหมุนฟรี สี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่บาท
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Majestic นะคะ มาเราเขาดูตัวเกมเลย อ่ะวันนี้นะคะ เอาทุนไปที่ ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมเลย ท่านผู้ชมนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ขอมาดูตารางอัตราจ่ายนะจ๊ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มาดูกัน ทุน ห้าสิบ จะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้นะคะ แต่บอกก่อนเนาะว่าคลิปนี้นะคะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสนะจ๊ะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ มาปรับ bet เลย ห้า บาทท่านผู้ชม จัดไป ก็มาดิ สวยฮะ จัดไป เฮ้ย เวอร์ท่านผู้ชมดูวายนะคะ เต็มจอไปดี ว้าว เฮ้ย เกินไป เกินไป ท่านผู้ชม scatter มาหรือเปล่า ฮึบ ไม่เข้าว่ะนะคะ หกร้อยยี่สิบหกบาท โห โคตรเอาอ่ะ อืม มาเดี๋ยวเรามาปรับ bet เลย สิบ บาท ท่านผู้ชมจัดไป ปึ๊บ โอ้ เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ scatter ไปดูกัน สิบสองหมุนฟรี อือหือ สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ โอ้โห อึ๊บ เรียบร้อยนะคะ สี่ร้อยสิบหกบาทท่านผู้ชม มาเพิ่มเบรกกันเลยดีกว่า สักยี่สิบแม่ฟรีเกมเราได้สี่ร้อยกว่าบาท งงว่ะ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ scatter มาหรือเปล่าท่านผู้ชมดูกัน เฮ้ย มาเฉยเลยว่ะ โอ้โห เขาง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปดูกันนะคะ ร้อยหกสิบสองบาทมาดูกัน สิบสองหมุนฟรีท่านผู้ชมกับ bet ยี่สิบ อืม สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เราก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ แต่ถ้าใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มาสิบหมุนฟรี โอ้ย สวยดิ รออะไรอะอืม ก็มาดิท่านผู้ชม เฮ้ย โคตรเอาเลย อือหือ หกร้อยสิบหกบาท มา มาดูกันท้ายคลิปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชม อือหือ มาดิ จัดไป อือหือ โคตรเวอร์อ่ะ อือหือ เจ็ดร้อยสิบสองบาท เหลือสี่หมุนฟรีนะคะ ไปดูกัน อือหือ มาดิ โอ้ย โคตรเวอร์ท่านผู้ชมดู อย่างเอาเลยนะคะ อืม จัดไปดี รออะไรอ่ะ ก็มาดิครับ อือหือ คอมโบเน้น อือหือ เกินไป สามพันสี่สิบ จบฟรีเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม สิบสองหมุนฟรี สี่พันหกร้อยแปดสิบสี่ บาทเวอร์ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพันห้าพันกว่าบาทท่านผู้ชม อืมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดอยู่กันอะไรต้องขออภัยด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
เนยโชติกา อภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำช่วง มีน้ำช่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล